เป็นยังไงบ้างหลังจากจบมาตาลดาคะ
เออ
ค่ะก็โอเคค่ะ มีโปรเจกต์ใหม่กำลังจะรอ on ก็ดวงใจเทวพรหมค่ะชุดเอ่อชื่อตอนว่าละออจันทร์แล้วก็
อืม
ยังมีโปรเจกต์ภาพยนตร์แล้วก็ละครใหม่ๆของช่องด้วยค่ะ
เออ ณตอนนี้เราได้เห็นกระแสไหมว่าหลังจากที่มาตาลาดาจบหลายๆคนก็จับลุ้นผลงานเราว่าช่องสามเขาเตรียมจะเปิดผังทำซีรีส์
อุ๊ย
เออ
ก็ได้ยินมาบ้าง
ซีรีส์หญิงๆอย่างนี
เอ้ยก็ได้ยินมาบ้างค่ะ
้ อืม
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ให้เอ่ออ่าอ่า
เออ
ใช่มันก็เป็น
เออ
hidden project ของเขาใช่
อื มซึ่งที่คือทีเนี้ยทางพี่ปิ่นเราได้มีการลงภาพ
อืม
แล้วมันมีผ้าคลุมอยู่หลายๆคนก็เดาว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราได้มีการแบบเออได้รับการติดต่อหรือเอออะไรบ้างยัง
หัวเราะแล้ว
หัวเราะอะไรอะร้อนหมดเลยอะ
อ๋อ
ใครใครอยู่ในผ้าล่ะ จะรู้ได้ยังไงล่ะปะโถ
เออ เออ
เออแต่ถ้ามีติดต่อเข้ามาเรา
เออ
เออแต่ถ้ามีติด
สนใจไหมแบบว่ากับซีรีส์
อ๋อสนสน
เออใช่เออ
แนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
สนใจค่ะ คือเราเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอืม
อืม อืม จริงๆจริงๆคือถ้าเราต้องเล่นกับผู้หญิงอย่างนี้คือไม่ติด
ไม่ติดค่ะ ใช
อื่ ม
อันนี้เราต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมเพื่อให้เราเหมือนแบบอินกับ
เออกับ กับ
บทบาทสมสมมุติถ้ามีคน
เออ
สมมุติถ้ามีใช่ไหมโอ๊ยพูดเหมือนรู้เลยอ่ะ
มาติดต่อมา เออ
พูดเหมือนรู้อะไรมาเลยอ่ะ
เอ้ยยังยังไม่มีใครรู้นะยังไม่มี
อ๋อโอเคยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็ถ้าก็คงจะมีค่ะ อืมเขาก็คงถ้าสมมติได้ก็คงเขาก็คงให้เวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้กัน
อืม อืม
เออ
จริงๆจริงๆถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงที่เราอยากเล่นคู่ด้วยเป็นใครเออ
อุ้ยหวานอ่ะไม่รู้ว่าใครก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ช่องจะพิจารณาเลยค่ะ
เออ เอา เหมือนช่องเลือกเราแล้วนะถ้าเราพูดอย่างเงี้ย
เรียกเรียก เอาเอาจริงเหรอไม่หมายถึงถ้าไงถ้าถ้าช่องเขาให้เราไปไง
อืม อ่าอ่า
นึกออกไหม
เออ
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 จริงๆเราไม่ติดเราไม่ติดแล้วเราก็
ไม่ติดใช่
โอเคมีปรึกษาคุณแม่บ้างไหมสำหรับ
ก็มีค่ะแบบบอกว่าถ้าสมมติแบบอ่ามีใครติดต่อมาจะทำไงอะไรเงี้ยจะแบบโอเคไหมแม่ก็บอกว่าไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว
เรื่องนี้ครับ อืม
คือแม่เขาก็เป็นนักแสดงเขาก็
อืม อืม
เปิดกว้างเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะใช่
อืม จริงๆเขาสมมติว่าอย่างของวายเขาก็เรียก love scene นะของผู้หญิงเขาก็น่าน่าจะเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าต้องมีเข้าฉาก
อืม อืม
love scene เราจะเขินไหมกับผู้หญิง
ก็ ก็คงต้องเขินอยู่แล้วค่ะใช่น่าจะเขินแหละเราเราไม่เคยอ่ะหมายถึงแบบ
อืม เออ เออ
อืมมันก็เป็นอะไรที่น่าจะต้องเขิน แต่ก็คงจะสวยงามค่ะ
อืม
ช่องสามทำก็อยู่ในแบบเกณฑ์สวยงามอยู่แล้วถ้ามันมีอะไรแบบนั้น
อืม อืม จริงๆถ้าสมมติว่ามันจะมีติดต่อเข้ามามีศึกษาไหมว่าแบบเออจะไปดูเรื่องไหนดีของใครที่เคยเคย
ยังไม่เคยยังไม่เคยศึกษาเลยอ่ะเคยดูของพี่เซนนี่ไงพี่เซนของเราเนี่ยพี่เซนน่ะ
เออ อ่า
เออ
อืมเคยดูเรื่องนั้นค่ะ
เนาะ ทฤษฎีเหรอ
ทฤษฎ
อ่าจริงๆดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ี อุ้ยน่ารักหวานมากอะฟรีนเบคไงอืมน่ารักอ่ะ
ฟินเบค เป็นเอฟตีเหรอเป็นเป็นเอฟตี
เป็นเอฟ ซี ดี เป็น เอฟ ซี ดีเขาก็หล่อซะด้วยอ่ะพี่ซีนอ่ะ
เออ เออ
อืมเป็น เอฟ ซี เลยอ่ะ
เออ
เบคก็หวานฉ่ำ
เออ อ่ะก็คือหลายๆคนก็เดากันไปจะได้เล่นมาก็ต้องติดตาม
อืม ใช่ ก็ต้องลุ้นแล้วก็ติดตามกันอีกทีนึงค่ะใช่
เออสามารถติดตามได้ที่ไหนคะ
สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี นะคะ ออมจุดกรณพัฒน์เอ้ย ออมจุดหรือออม underscore นะ ออม ออมกรณพัฒน์ค่ะ ไม่จุดก็ underscore ค่ะ
เออ
ออม underscore กรณพัฒน์ค่ะจำได้ละ
อ่
โอเค
เออ
า